สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ในระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายนของปี 2568 เลยไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคมของปี 2569 ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของท่านกันบ้างค่ะสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ จะเน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กัน เรามาทำความรู้จักกันกับดาวพฤหัสบดีกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ เราถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุขพระเคราะห์ค่ะ ถือว่าเป็นดวงดาวฝ่ายบุญนะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้น ถือว่าเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงออกถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ ความฉลาดรอบรู้ ความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา ความโอบอ้อมอารี รวมไปจนถึงคุณธรรมจริยธรรมค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นยังหมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ เศรษฐกิจที่มีสภาพคล่องที่ดี รวมไปจนถึงเครดิตเงินกู้ต่างๆอีกด้วยค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา หรือว่าเดินถอยหลังอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เริ่มเดินถอยหลังอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็จะเดินถอยหลังหรือว่าพักองศาข้ามราศีเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 23 ธันวาคมของปี 2568 นี้ค่ะ แล้วก็จะพักองศาต่อเนื่องในราศีมิถุนเลยไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2569 เลยนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลา 132 วันค่ะ หรือว่าโดยประมาณ 4 เดือนครึ่งนั่นเอง ซึ่งถือว่าการพักองศาของดาวพฤหัสบดีในคราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นการพักองศาแบบข้ามราศี แล้วก็ข้ามปีกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ในเรื่องของวันที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศานั้นนะคะ ก็จะมีรูปแบบการคำนวณที่แตกต่างกันออกไปบ้างค่ะ ดังนั้นในเรื่องของวันที่เนี่ยในแต่ละสำนักก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ก็จะไม่หนีห่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันถึงอิทธิพลของดาวที่เดินโคจรพักองศาสักนิดนึงนะคะสำหรับดาวที่เดินโคจรวิกลคติพักองศานั้นเนี่ยจะหมายถึงพลังงานของดวงดาวจะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะหรืออีกนัยหนึ่งนะคะหมายถึงการเดินถอยหลังของดวงดาวนั่นเองโดยครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่าหากเราจะฝืนกำลังของดวงดาวโดยการผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราต้องใช้กำลังในการบังคับขู่เข็นเป็นอันมากเลยค่ะถือว่าไม่เป็นผลดีนะคะและในระยะที่ดวงดาวกำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศาเราก็ควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะนั่นก็คือปล่อยให้เกิดการชะลอตัวการรอคอยการพักผ่อนการย้อนกลับการใคร่ครวญไตร่ตรองการทำซ้ำการตอกย้ำความคิดการเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรังรวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะหากเราทำในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีกำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังอยู่ในขณะนี้กลับจะส่งผลดีให้กับท่านมากกว่าค่ะหรือว่าอย่างน้อยนะคะก็จะเป็นตัวช่วยเยียวยาจิตใจของท่านได้ยกตัวอย่างเช่นหากท่านกำลังมีงานน้อยหรือว่าการค้าเงียบเหงาหรือปัญหาที่มีอยู่ยังแก้ไขไม่ได้ในช่วงนี้ก็อาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะและสำหรับท่านที่ชอบทำสมาธิภาวนาก็ถือว่าในช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการทำเลยค่ะแล้วก็โดยทั่วไปนะคะเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาในภาพรวมนั้นก็มักจะส่งผลให้วัดวาอารามสถาบันการศึกษาศาลโรงพยาบาลสถาบันการเงินสถาบันการให้เครดิตเงินกู้ต่างๆตลาดหุ้นหรือว่ากองทุนต่างๆนะคะรวมไปจนถึงภาคเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมักจะมีความวิปริตแปรปรวนไปจากเดิมค่ะอีกทั้งในกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีเช่นหมอครูพระภิกษุสามเณรหรือว่าผู้พิพากษาหรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินสถาบันกฎหมายรวมไปจนถึงผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมต่างๆอาจจะมีความวิปริตแปรปรวนไปจากเดิมค่ะเรียกว่าไม่เที่ยงตรงไม่ยุติธรรมหรืออาจจะมีเรื่องเสื่อมเสียในวงการดังกล่าวนี้ให้ได้ยินได้ฟังกันค่ะแล้วก็ยังมีข้อควรระวังเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะโดยที่ครูหนท่านกล่าวไว้ว่าคือในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้อาจจะเป็นช่วงที่หมอวินิจฉัยโรคผิดพลาดได้ง่ายค่ะแม้แต่หมอที่เคยเก่งๆนะคะในช่วงนี้ก็เกิดความผิดพลาดในการวินิจฉัยโรคได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หากตัวท่านหรือว่าบุคคลที่ท่านรักเนี่ยเกิดมีการป่วยไข้ขึ้นมา หากท่านรู้สึกผิดปกติกับวิธีการรักษา หรือว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้เอาใจใส่ท่านเท่าที่ควร หรือท่านรู้สึกว่าโรงพยาบาลที่ทำการรักษาอยู่ไม่ตอบโจทย์ ก็อาจจะทดลองเปลี่ยนหมอหรือว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลดูได้นะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการทำศัลยกรรมเสริมความงาม ถือว่าในช่วงนี้ไม่ควรทำค่ะ แล้วก็ถ้าจะทำนะคะ ควรทำหลังวันที่ 20 มีนาคมของปี 2569 ไปแล้ว รอให้ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินโคจรเป็นปกติค่อยไปทำดีกว่าค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เราถือว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนราพะของท่านค่ะ ซึ่งเรือนราพะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความสำเร็จ ความสมหวัง หมายถึงผลประโยชน์ รายได้ โชคลาภ หมายถึงผลกำไรที่ท่านควรได้ หมายถึงสิ่งที่งอกเงยเพิ่มเติมขึ้นมา หมายถึงดอกเบี้ย ความอุดมสมบูรณ์ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หมายถึงชัยชนะ รวมไปจนถึงความจริงใจ และยังหมายถึงเพื่อนแท้และคู่แท้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวราศีพฤษภอีกด้วย ซึ่งเรือนมรณะนั้นจะหมายถึงสุขภาพ หมายถึงการเจ็บป่วย หมายถึงภัยอันตราย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล มรดก พินัยกรรม รวมไปจนถึงทรัพย์ที่ได้จากการสูญเสียนะคะ หรือว่าพวกเงินประกันเงินชดเชย หรือว่าเงินประกันวินาศภัยเป็นต้นค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังแบบนี้นะคะ อาจทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น หรือว่าบางทีสุขภาพกายใจของท่านเนี่ยอาจจะแปรปรวนไปจากเดิมค่ะ อีกทั้งสิ่งที่ท่านกำลังหยิบจับทำอยู่ หรือว่าบางท่านกำลังรออะไรอยู่นะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าการรอที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ รายได้ มรดก เงินกู้ เงินประกัน หรือว่าเงินชดเชยต่างๆ รวมไปจนถึงการรอในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การประกวดประขันชิงชัย ในช่วงนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะผิดพลาด สะดุดติดขัดหรือว่าถูกเลื่อนออกไปก่อนค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ อาจหมายถึงการที่ในช่วงนี้ท่านถูกทรยศหักหลัง ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าถูกโกงถูกหลอกจากบุคคลใกล้ตัว หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นๆก็ได้ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ ท่านควรดูแลผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีนะคะ และหากท่านต้องทำธุรกรรมทางการเงิน หรือว่ามีการตกลงกันในเรื่องของเงินทองรวมไปจนถึงผลประโยชน์ต่างๆ หากมีความคลุมเครือ ท่านฟังแล้วไม่เคลียร์ ท่านอย่าไปยอมหรือว่าคิดว่าหยวนหยวนไปเถอะนะคะ ท่านต้องถามเอาความเขาให้ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ หรือว่าจะมีเอกสารยืนยันให้ชัดเจนยิ่งดีเลยค่ะ อย่าไปกลัวใครเขาจะหาว่าท่านเคี่ยวลากดินหรือว่าจุกจิกจู้จี้นะคะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ อย่างน้อยอาจจะช่วยปกป้องท่านจากการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าถูกโกงถูกหลอกได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ท่านที่กำลังยื่นกู้เพื่อขอเครดิต หรือว่ากำลังรอผลการอนุมัติ อาจจะไม่ผ่านในรอบแรกนะคะ และท่านก็ไม่ควรจะย่อท้อค่ะ ท่านควรตรวจสอบเอกสารซ้ำให้ดีนะคะ ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหน หรือว่าท่านจะหาที่ปรึกษาช่วยเหลือให้คำแนะนำ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ท่านสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการนำเสนอผลงาน หรือว่านำเสนอโครงการใดๆในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีกำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ผ่านได้ค่อนข้างยากเลยค่ะ ดังนั้นท่านอย่าทำแบบลวกๆนะคะ ท่านควรตรวจสอบผลงานก่อนนำเสนอค่ะ แล้วก็ปิดรูรั่วและรอยร้าวต่างๆที่อาจจะถูกตำหนิให้ดีนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ถือว่าในช่วง 4 เดือนครึ่งต่อจากนี้นะคะ ธุรกิจการค้าของท่านอาจจะเงียบเหงาไม่คึกคัก ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านควรจะคิดไตร่ตรองค่ะ ว่าจะปรับปรุงในส่วนไหนได้บ้าง หากมีสินค้าค้างสต็อก ก็ควรจะนำออกมาจำหน่ายในช่วงนี้เพื่อสร้างกระแสเงินสด หรือว่าหากมีส่วนไหนที่ไปฉุดรั้ง หรือว่าสร้างภาระให้กับกิจการร้านค้าของท่าน ท่านก็อาจจะต้องตัดทอนในส่วนนั้นออกไป ดังคำกล่าวที่ว่าบางทีเราก็ต้องตัดแขนขาเพื่อรักษาชีวิตนะคะ สำหรับท่านที่ต้องลงทุนแล้วก็ใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมากนะคะ รวมไปจนถึงผู้ที่ต้องการขยับขยายกิจการ ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยท่านควรจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบค่ะ เพราะบางทีเมื่อใช้เงินจำนวนมากลงทุนไปแล้วเนี่ยอาจทำให้ท่านหมุนเงินไม่ทันนะคะ เรียกว่ากระแสเงินสดในมือลดลงก็อาจจะทำให้ท่านขาดสภาพคล่องจนเครียดได้ค่ะ อีกทั้งครูโหรท่านยังกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวใหญ่ๆเดินโคจรวิกลคติพักองศา เราควรจะเลื่อนการทำโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าจะปวดเศียรเวียนเกล้า มีเรื่องให้ต้องคอยแก้ไขปัญหามากกว่าจะสะดวกราบรื่นนั่นเอง แต่ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ ก็มีบางเรื่องที่เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่ต้องการจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด ในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะทำการโยกย้ายกลับคืนสู่ถิ่นฐานเดิม หรือว่าบางท่านที่ได้เลิกล้างห่างไกลกับคนรักมาในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วช่วงนี้เนี่ยอยากจะไปง้อขอคืนดี ถือว่าช่วงนี้เนี่ยง้อแล้วหวังผลได้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ จะมีข้อดีเป็นพิเศษสำหรับบางท่านอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะ จะถือว่าในช่วงเวลา 4 เดือนครึ่งต่อจากนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีที่เดินโคจรบนท้องฟ้า เดินโคจรสอดคล้องกับดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดของท่านค่ะ ซึ่งก็จะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com นะคะ โดยให้ท่านเลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตแล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีนะคะ หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ ก็แสดงว่าในพื้นดวงกำเนิดของท่านมีดาวพฤหัสบดีพักองศานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีกับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายนของปี 2568 นี้ เลยไปจนถึง 20 มีนาคมของปี 2569 ว่าเรื่องราวต่างๆที่ท่านปรารถนา ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือน ท่านที่กำลังเตรียมสอบเข้ารับราชการ ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เรียกว่าการเงินของท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น ท่านคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จค่ะ ท่านที่ต้องการจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ หรือว่าท่านใดกำลังรอมรดก รอเงินประกัน รอเงินชดเชยต่างๆ รวมไปจนถึงรอในเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนา ก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับท่านที่กำลังเข้าประกวดแข่งขันชิงชัย ถือว่าในช่วงนี้ท่านมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ รวมไปจนถึงท่านที่เคยเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้นะคะ หากในพื้นดวงกำเนิดของท่านมีดาวพฤหัสบดีพักองศา ถือว่าช่วงนี้การรักษาของท่านก็จะตอบโจทย์มากขึ้น เช่น ท่านเจอหมอดี ได้ยาดี หรือว่าได้รับคำแนะนำที่ดี ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่ท่านเป็นอยู่ทุเลาเบาบางหรือว่าหายขาดค่ะ อีกทั้งครูโหรท่านยังกล่าวไว้ว่า ท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะ ถือว่าในช่วงจังหวะ 4 เดือนครึ่งต่อจากนี้เนี่ย เปรียบเสมือนดังว่าโอกาสที่เคยผ่านเลยไปเนี่ย จะมีโอกาสย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งนะคะ เหมือนดังท่านตกรถโดยสารไปแล้ว แต่รถโดยสารคันนั้นย้อนกลับมารับท่านอีกครั้งค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจหมายถึงโอกาสที่เคยได้ตักตวงเอาไว้บ้างแล้ว แต่ว่าตักตวงไว้ได้เพียงบางส่วน ยังได้ไม่จุใจ และคิดว่าโอกาสนั้นเลยไปแล้วนะคะ แต่กลับเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ย โอกาสเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้ตักตวงเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปอีกค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังอยู่ในช่วงนี้ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยอย่างไรนะคะ ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไป และในช่วงไหนที่ดวงของเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ว่าในช่วง 4 เดือนครึ่งต่อจากนี้ ที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินโคจรวิกลคติพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังนั้นนะคะ เราจะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพฤหัสบดีกันค่ะ ด้วยการอุปสมบทหรือว่าบรรพชา พระภิกษุหรือว่าสามเณรนะคะ โดยท่านจะปฏิบัติเอง หรือว่าร่วมบุญกับคนอื่นก็ได้ค่ะ หรือว่าท่านจะถือศีลปฏิบัติธรรม ทำฌาน ทำสมาธิ หรือว่าเข้าวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าท่านจะทำบุญกับพระภิกษุอาพาธก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้สุขภาพของท่านสมบูรณ์แข็งแรง ให้มีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ ให้ท่านมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็มีโชคฟลุกกันบ่อยๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ